ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีบอร์ดแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดแอร์มิซูนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็คือเพื่อนช่างนะครับ ให้เอามาเช็คบอกว่า อาการของมันก็คือจิ้งจกเข้านะครับจิ้งจกเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ ทำให้ เปิดไม่ติดนะครับ แต่ ฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง ต่อไฟเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูว่ามันไม่ไม่ทำงานจริงหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับการต่อไฟเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว แอล เอ็น ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้สายไฟนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะลองจ่ายไฟให้มันก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟมาแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็คือ เครื่องไม่ทำงานนะครับ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูนะครับ ว่าไฟสามร้อยมันมาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับการวัดไฟนะครับสามร้อยนะครับ ผมก็จะวัด คอม ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือไฟสามร้อยนะครับ ก็คือผ่านไดโอดบิดมานะครับ ไดโอดบิดชุดนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่อยู่ ติด ข้างล่างปิ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวัด คอม ซี นะครับ จุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องตั้งมิเตอร์ไปตรง ดี ซี โวลต์นะครับ นี่นะครับ ไฟมานะครับ ไฟสามร้อยมานะครับ แต่ว่า ไฟฝั่งออกนะครับ ก็คือพวกห้าโวลต์สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดคร่อมตัว C ฝั่งออกนะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ ไฟมันไม่ออกนะครับ ก็คือไฟมันยังไม่จ่ายนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับอาการนี้นะครับ ก็คือ switching มันยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าทำงานตัว ถ้าเกิดว่าถ้าเราวัดคร่อมนะครับ วัดคร่อม C ฝั่งออกพวกนี้นะครับ มันจะต้องได้ไฟห้าโวลต์สิบสองโวลต์มันต้องมีนะครับ ก็คือถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ผมก็จะพุ่งเป้าไปที่ ตัว ไอ ซี นะครับ ไอ ซี switching นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือมันเป็นเบอร์ เอ็ม ไอ พี สอง เค สาม นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะหาตัวใหม่มาลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะถอดตัว ไอ ซี มันออกมานะครับ ก็คือลักษณะตรงที่มันโดนนะครับ ก็คือจิ้งจกมันไปพาดโดน ขาทางด้านไฟต่ำของมันนะครับ อาจจะทำให้มัน ไม่ทำงานนะครับ แต่ว่ามันมันไม่ช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าตัวนี้ถ้ามันช็อต ตัวฟิวส์มันจะขาดนะครับ แต่สำหรับ ตัวเบอร์ใหม่นะครับ ที่ผมจะเอาใส่เข้าไปนะครับ มันเป็น เอ็ม ไอ พี สอง เอฟ สี่ นะครับ แต่ว่าใส่แทนกันได้นะครับ ตัวเดิมมันเป็น เอ็ม ไอ พี สอง เค สาม นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองเอาตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ลองเทสดูนะครับ ว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ
ปีดาวปีดาวได้แค่สิบเดือน ไป ไป ไปติดนะหัวได้นั้นอ่ะ ถ้าของขายปีดาวสองเดือน
นี่นะครับ ก็ บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะล้างเอาทินเนอร์ล้างมันออกหน่อยนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาหลอดไฟนะครับ คร่อม ตัวหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองนี่คือตัวที่ออกไปหาคอมเพรสเซอร์นะครับ เราจะเช็คดูว่าถ้าเกิด มันทำงานแล้วนะครับ ไฟมันไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับ ก็จะต่อ ตัวมอเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ เพราะสำหรับตัวนี้ก็คือฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ แต่ว่าเครื่องมันไม่ทำงานนะครับ ไฟไม่จ่าย ไฟไม่จ่ายออก สำหรับตรงมอเตอร์นะครับ ผมก็จะใช้ ตัวเทปดำนะครับ เทปพันสายนะครับ ติดไว้เพื่อ สังเกต ให้รู้ว่ามันหมุนนะครับ ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไฟเข้าแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือทำงานได้แล้วนะครับ สำหรับ อาการนี้นะครับก็คือ มัน ตัวจิ้งจกนะครับมันไปพาดโดน ทางด้านลายไฟแล้วก็ มันแตะโดนตัว ไอ ซี นะครับฝั่งไฟต่ำของมันนะครับ คือฝั่งฝั่งที่ขามันเรียงกันอยู่สี่ขาตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้ มันไม่ทำงานนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เสียในลักษณะแบบมันช็อตนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ คงจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับ เทสไฟออกหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็คือบางทีเราอาจจะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากจะลองซ่อมลองทำด้วยตัวเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าถ้า พอมีทักษะอยู่หน่อยหนึ่งนะครับก็จะสามารถประหยัดเงินท่านไปอีกหลักพันนะครับก็สำหรับ ไอ ซี ตัวนี้ก็หลักสิบนะครับ ถ้าบอร์ดใหม่ตรงนี้ก็หลักพันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางให้กับ ท่านที่เข้ามาดูนะครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับสวัสดีครับ